ผมก็ไม่ได้ไปโทษใครหรอกนะ คุณอนันต์ใช่ลูกเขาหรือเปล่าคะ <laughs> ใช่ลูกเขาอะไรครับพิมพ์ให้มันชัดๆนะ เราก็วิพากษ์วิจารณ์ เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเสียหายนะครับแต่มันงงไง คือเราติดตามเรื่องนี้มาไง ทำไมมันงงมันออกมาแบบผิดปกติ สมมุติ ถ้าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายคนละฝั่งเนี่ย ฝ่ายชนะ มันก็ต้อง ชัยโยโห่ร้องและดีใจ แต่แบบนี้มันเหมือนกับ นะ มันเหมือนกับ มันผิดปกติ นะ ก็ทนายอุทัยเขาก็ขึ้นหัวข้อไว้อะครอบครัวประหลาด ผมก็งงเหมือนกันนะ ผมพูดในฐานะผู้ดูแล้วกัน ก็ดูไง ดูแล้วก็ กูก็ตามมา3 ปีจะ4 ปีแล้ว มันก็ยังงงอยู่นะเอ้าตกลงมึงยังไงของมึงเนี่ย ไอ้บ้านสามหลังเขาก็มาพูดแปลกๆนะ ใช่ครับคุณณัฐมนต์นะ ผมก็ งง เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลนะไปหาข้อมูลเอามาไว้พูดนะครับพูดในฐานะ FC ในฐานะคนที่ติดตามเรื่องนี้มา ก็คงไม่เอาไปพูดใส่ร้ายใครหรอกนะครับนะ เราพูดในเราตามมาแล้วเราก็เอ๊ะแล้วทำไมไอ้บ้านสามหลังมันคิดแบบนี้ นะ นะใช่ไหมคุณรังสีมีคนเคยพูดใช่ไหม ผมก็เคยผมว่าผมเคยได้ยินเหมือนกันนะคุณรังสี นะ ผมว่าผมก็เคยได้ยินอยู่นะ คน คือแบบ ด้วยความที่ไม่ได้ไปดูที่ไหนเลย เอาตรงๆก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเลยหรอก ก็ไปดูส่วนใหญ่ก็ช่องน้ำตาลเปรี้ยว แอดหนิงก็ไม่ได้ไปดูแอดหนิงก็ไลฟ์ดึกหน่อย แต่มาฟังทนายอุทัยพูดเนี่ย ทนายอุทัยก็พูดเนี่ยให้เราฟังแล้วเราเข้าใจง่าย พอเข้าใจง่ายเนี่ย ก็เหมือนกับว่าแกก็ว่า พวกมึงเนี่ย บ้านมึงเนี่ยมันเป็นอะไรกัน ไอ้อีกฝั่งหนึ่งก็กลัว ไอ้ที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะกลัว คือถ้าคิดว่ามันกลัวจะต้องตายเนี่ย กลัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ กลัวความจริงหรือกลัวอะไร ผมก็ สุดท้ายเนี่ย มันจะมีคนพูดความจริงไหม น่าคิดนะ สุดท้ายเนี่ย จะมีไหม คนที่มันจะพูดความจริง นะคนที่จะพูดความจริงเนี่ยนะธนัญชัยคนทำดีปากเก่งพ่อมึงเนี่ยไอสัตว์นะ กูพูดเรื่องของกูหนักหัวมึงเหรอไอ้ธนัญชัย กูอยู่กำแพงเพชรเนี่ยไอ้ธนัญชัยมึงทำไม กูพูดเรื่องของกูมึงกูไม่ได้ไปก้าวก่ายบนหัวพ่อมึงไอ้ธนัญชัย แค่นี้แหละ ทำไมธนัญชัย มึงเข้ามาช่องกูมาดูกูเองแล้วมากูจะปากเก่งแล้วกูก็พูดเรื่องของกูไง กูไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรโคตรเง่ามึงนะธนัญชัย ไอ้สัตว์ เข้ามากลางในช่องกูอ่ะนะ <laughs> ทำไมกูต้องยังไงฮะต้องตามใจมึงไงไอ้เหี้ยไอ้ธนัญชัย ฮะ ไอ้สัตว์กูต้องตามใจมึงเหรอ มึงมีปัญหาอะไรกูหรือเปล่าไอ้ธนัญชัย ไอ้สัตว์ กูไม่ต้องตามใจมึงหรอกนะอยากดูกูก็ดูไอ้ธนัญชัยไม่อยากดูก็ออกไป ไอ้ควาย เจอหน้าจะตบให้ไอ้สัตว์ อย่า นี่มันช่องกู กูคุยอยู่กับ FC กูไม่ได้ไปก้าวก่ายใคร นะ ไม่สาบหรอกด่าแม่งกันโคตรเง่าอ่ะนะ เอาฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะ เป็นเปรตเข้ามาดิ้นไอ้สัตว์ มึงไปอยู่ไหนมึงก็ไปอยู่ในส่วนของมึงนู่น ต้องมาเสือกกับกู นะ เขาเรียกมึงเปรตมึงยังไม่ละอายใจเหรอพวกมึงอ่ะฮะ เขาเรียกพวกมึงอ่ะเปรตนะ มึงไม่อายเหรอยังโผล่หน้ามาเขาก็เรียกมึงเปรต ไอ้เหี้ยเป็นกูกูไม่กล้าโผล่หรอก เรียกเป็นเปรตนี่แม่งแบบพวกไม่ได้ผุดได้เกิดนะ เป็นกูกูอายนะมีคนเรียกกูเปรตเนี่ย มึงนี่ช่องคือกูบอกตรงนะ ช่องฝั่งพวกมึงเนี่ยกูไม่ไปดูเลยกูไม่เข้าไปเสือกเหมือนมึงด้วยไม่เข้าไปด่าไม่ตั้งแต่กูทำ YouTube มาเนี่ยกูไม่เคยเลย นะ แล้วมึงไปหน้ามึงไปช่องนางมารอ่ะ <laughs> สวัสดีคุณ สะเทือนดาวนะครับนะ ก็รอดูต่อไป เราอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะ อนันต์ชัยไปละไปไม่เป็นแล้วโดนเข้าไปไปไม่เป็นละ <laughs> อย่ามาต้องจะมาเสือกช่องกูแหละนะอย่ามาเสือกนะ กูทำ YouTube ของกูนะกูก็คุยอยู่กับ FC ทำไมอ่ะกูไปว่าอะไรใคร กูด่ามึงเนี่ยแหละคนแรกเลยวันเนี้ยนะอนันต์ชัย อีอย่ากลางอย่ากลาง ไปกลางที่อื่นนะนี่มันช่องกู <laughs> ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วโดนอย่างนี้นะ ใช่ครับคุณหน่อยเอ็มไม่ชอบเขาเว้ยแต่ชอบเสือกมาดูเขา นะ นั่นแหละก็ลองไปดูคลิปทนายอุทัยดูนะครับนะ ไปดูคลิปทนายอุทัยนะครับนะ เพราะทนายอุทัยอ่ะพูดเรื่องนี้ไว้ดีมากนะ มา ฟังคลิปหลุดค่ะสิ่งที่คุยกับน้องสาวคิดว่า นะ นั่นแหละคุณเปียผมก็ฟังมาอยู่ นะครับก็ผมบอกแล้วไง เขาไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ เขาไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นคือผมเนี่ยพูดอะไรมากก็ไม่ได้ ทนายอุทัยเนี่ยเขาพูดชัดเลยนะครับไปฟังดู เหมือนกับว่าคือที่บอกว่าแปลกนะที่บอกว่าแปลกมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ย ไม่คิดว่าเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะที่บอกว่ามันแปลกเนี่ย คือมันมีคำพูดหลายๆคำเนี่ย หลายๆคำเนี่ยและการแสดงหลายๆอย่างเนี่ยของบ้านสามหลังเนี่ย มันผิดปกติ มันผิดปกติตรงที่ว่าเฮ้ย <laughs> เหมือนกับว่า อันนี้เดาเอานะเดาเอา เอ้าไอ้ที่ตกลงกันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่หว่า ก็ไม่รู้นะ ก็ไม่รู้นะ รอดูกันต่อไปคือเราพูดในฐานะผู้ชม